สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel มื้อนี้นะคะพี่อิ๋วสิมาทดสอบงัวอยู่ฟาร์ม ว่าหลังจากที่บ่พ้อกันกับพี่อิ๋ว 5 มื้อเนี่ย นางสิตื่นเต้นบ่ แล้วก็มีพฤติกรรมแบบใด เพราะว่าพี่อิ๋วไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดจ้า เพิ่งกลับมา เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ตอนนี้พี่อิ๋วก็ย่างฮอดสวนแล้วนะคะ เอาอันดับแรกหมาเห่าจ้า หมาเห่า หมาเห่า โอ้ แล้วเราก็จะค่อยๆ เดินไป อุ้ย บักจอยอาบน้ำพอดี แม่เบลล่าก็อาบน้ำ เดี๋ยวเราจะย่องนะคะ พี่กำลังสิย่องละ ย่องไปจ๊ะเอ๋แม่เบลล่าก่อน จ๊ะเอ๋เบลล่า เอา จ๊ะเอ๋ อาบน้ำเหรอลูก เอาหน่อย อาบน้ำเหรอ สบายตัวไหม ฮะ เออ อาบน้ำเหรอ นิ่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไป บักจอย นางกำลังอาบน้ำนะคะ นางบ่ทันฮู้ว่าพี่อิ๋วมา อ่ะ ตอนนี้กำลังจะปล่อยบักจอยนะคะ เราจะมาดู นางยังไม่รู้ว่ามา กำลังปล่อย กำลังปล่อย โอ้ย แดดแฮงค่ะ แดดแยงตา จ๊ะเอ๋จอย ปล่อย ปล่อย ปล่อยมัน <laughs> ปล่อยเลย จอย มานี่แล้ว คิดถึงไหม ไม่เจอกันตั้งหลายวัน
ทำไม
เมื่อกี้จะเดินมาหาแล้ว ไหนมานี่สิ
ทำไม
เร็ว ไม่คิดถึงกันเหรอ <laughs> คิดถึงไหม ถ้าคิดถึงให้เดินมาหา โอ้ no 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 ไม่ชนเลย โอเค รู้แล้วว่าคิดถึง ไปตากแดดก่อนไปลูก ตากแดดก่อนนะ เดี๋ยวมาเล่นด้วย ไป ไปตากแดดก่อน นู่น ไปนู่นไป <laughs> แสดงว่านางคิดฮอดอยู่นะคะนางยังมาหาอยู่ ทำท่าคือจั่งสิซนแต่ว่าจริงๆแล้วนางอยากหยอก เดี๋ยวไปหาน้องไมโอนี่นะคะ ไหนไมโอนี่ ไมโอนี่จ๋า ไมโอนี่จ๋า เฮ้ยหูแพ้แม่ หนูหูแพ้แม่โอ้โห ยืนขึ้นเลยลูกโอ้ย ยืนขึ้นเลยเหรอ คิดถึงจังเลยอ่ะ คิดถึงแม่ไหม ฮะคิดถึงไหมลูก โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ คิดถึงกันไหมอ่ะคิดถึงไหมลูก <laughs> อันนี้หน่อยแล้ว คิดถึงจังเลยอ่ะ คิดถึงจังเลย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แมวนี่ ตาแป๋ว ตาแป๋ว เอ๊ะ เฮ้ย พี่น้องคะเดี๋ยวพี่ยูสิพาไปอีกคอกหนึ่งค่ะขวัญเขากับแม่ผงวุ้น ไปเบิ่งกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะ เฮาค่อยๆย่องนะคะ ไปคอกของผงวุ้นแล้วก็น้องขวัญเขา เดี๋ยว เมื่อกี้ไผเห่า ฮะ ใครเห่าเมื่อกี้น่ะ ใครเห่า ใครเห่าเห่าทำไม ฮะไม่เคยเห็นกันเหรอ เออ ออกนอกบ้านแล้วเหรอ <laughs> นี่ละจอมกวน ทุกคนค่ะขณะพี่ยุกำลังย่างไปคอกนะคะ มีวัวจ้องจ้า ตาเอ๋ ขวัญข้าว ตาเอ๋ ขวัญข้าวป่องวุ้นโอ้โหเดินมาหาเลยเหรอลูก ทุกคนค่ะ น้องยังมาหาเลยนะคะ สงสัยจะคิดถึงกันใช่ไหมล่ะอ่ะหอมแก้มตามสไตล์ <laughs> อุ้ย อันนี้ก็เกินปุยมุย เกินปุยมุยลูก คิดถึง มาของวุฒ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย กินแล้วเก็บของน้ำเถอะลูกเก็บภาชนะน้ำถึงอีหยังติดตา คิดถึง มากเลย คิดถึงมากเลย คิดถึงมากเลย กอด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  ก็คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงเหมือนกัน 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 ก็คิดถึง จ้า
ทุกคนคะ สรุปว่าเด็กๆที่ฟาร์มนะคะ มีความรู้สึกว่าเหมือนอยากถามว่า เจ้าเสียไปไสมาคือบ่เห็นหน้าหลายมื้อแท้นะคะ โอ้ มีความภูมิใจเด็กๆคิดถึงจ้า